หุ้นในราคาจองหรือราคา IPO มักจะสามารถทำกำไรได้ในวันที่ซื้อขายวันแรก เรียกได้ว่าร้อยเกือบร้อยทั้งร้อยแล้วกัน ไม่ค่อยพลาด แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีความน่ากลัวอยู่ตรงที่ว่าเกินกว่าครึ่งหนึ่งมีราคาปัจจุบันเนี่ยต่ำกว่าราคาเปิดกว่า 30-50% เข้ามาระดมทุนแล้วก็เลิกนะได้เงินแล้วแล้วก็จากไปตีหัวเข้าบ้าน ซ้ำๆซากๆเอาหุ้นเข้ามาแล้วก็หุ้นแป๊กก็เยอะนะ เงื่อนไขสำคัญที่ทำให้ IPO มันน่าสนใจเนี่ยก็ตรงที่ว่า IPO จะรุ่งได้ก็ต่อเมื่อ สวัสดีครับ Stock Hacker วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของหุ้น IPO นะครับหรือ ชื่ออย่างเป็นทางการก็คือ Initial Public Offering เป็นหุ้นที่เสนอขายต่อประชาชนเป็นครั้งแรก ทีนี้เนี่ย IPO ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าฮอตฮิตมากๆใน 2 ปีที่ผ่านมาเอาแค่เฉพาะในปี 2565 แล้วก็จนถึงปี 2566 ในไตรมาสแรกเนี่ย มีจำนวนบริษัทใหม่ๆที่เข้ามาซื้อขายในตลาดหุ้นไทยเนี่ยถึง 27 บริษัทด้วยกันนะครับเป็นแบ่งเป็น 22 บริษัทในปี 2565 แล้วก็อีก 5 บริษัทในช่วงไตรมาสแรกของปี 2566 ทีนี้จำนวนบริษัทที่เข้ามามากมายมหาศาลแบบนี้เนี่ยกลายเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทุกคนให้ความสนใจเพราะว่ามันสามารถเอามาเป็นกลยุทธ์การลงทุนได้ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะนิยมนะครับในการที่จะเข้าไปอยากได้หุ้นในราคาจองหรือราคา IPO พอมีกระแสกล่าวว่าบริษัทบริษัทหนึ่งจะมีการระดมทุนแล้วก็จะมีการจัดจำหน่ายหุ้น IPO ให้กับประชาชนเนี่ยเราก็อยากจะเข้าไปเอาราคาจองแล้วพอมีการวันซื้อขายวันแรกจริงๆเราก็มักจะมาทำกำไรกันในการวันซื้อขายวันแรกที่ผ่านมานะครับการ IPO ในช่วงตั้งแต่ปี 2563 2564 2565 ค่อนข้างประสบความสำเร็จพอออก IPO เสร็จปุ๊บก็มักจะมีการขายได้ทั้งหมดขายหุ้นให้กับประชาชนได้ทั้งหมดและก็นักลงทุนที่ได้เข้าไปซื้อหุ้น IPO ต่างๆเหล่านี้ก็มักจะได้ผลตอบแทนที่ดีในการลงทุนในการวันซื้อขายวันแรกกล่าวคือเขาได้หุ้น IPO มาใช่ไหมครับในราคาจองพอมีการซื้อขายวันแรกปุ๊บก็ขายทำกำไรในวันแรกเลยซึ่งหุ้นหลายๆตัวนะครับอย่างเช่นหุ้น Master เอ่ย MEB เอ่ย BVG หรือหุ้น Leady เองเนี่ยปรากฏว่าก็ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยในวันแรกในการซื้อขายเนี่ยราวๆประมาณ 40-50% ต่อหุ้นและหลายๆหุ้นเนี่ยเมื่อถือต่อไปเรื่อยๆก็ให้ผลตอบแทนที่มากขึ้นไปอีกอันนี้คือความน่าสนใจเสน่ห์ของ IPO เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าอะไรที่ทำให้เกิดเรื่องของการนำเสนอหุ้นเอามาขายให้กับประชาชน วัตถุประสงค์โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็คือเพื่อเป็นการระดมทุนนะครับบริษัทหรือกิจการที่อยู่นอกตลาดหลักทรัพย์ต้องการที่จะเข้ามาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ระดมทุนจากประชาชนเอาไปทำอะไรเอาไปชำระหนี้สินนะที่ตัวเองมีไว้ในช่วงเริ่มก่อตั้งกิจการก็ได้หรือจะเอาไปขยายธุรกิจเพิ่มเติมก็ได้นะหรืออาจจะมีเหตุผลวัตถุประสงค์อื่นๆนะก็แล้วแต่แต่ว่า IPO ที่น่าสนใจหรือบริษัทที่เข้า IPO แล้วน่าสนใจจริงๆเนี่ยเขาต้องให้วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อระดมทุนไปขยายกิจการเพิ่มเติมอันนี้แบบนี้น่าสนนะครับแต่ถ้าเอาไปชำระหนี้มันก็อาจจะทำให้ส่วนของทุนเมื่อเทียบกับหนี้เนี่ยดีขึ้นก็ได้แต่สินทรัพย์ไม่ได้โป่งพองขึ้นนะกิจการก็อาจจะต้องใช้เวลาในการเติบโตเนี่ยการถือหุ้นครองหุ้นพวกนี้ก็อาจจะดูไม่น่าสนใจเท่ากับหุ้นที่เน้นเอาเงินไปลงทุนมากกว่า หนึ่งในเงื่อนไขสำคัญนะครับที่เราจะเอาเข้ามาระดมทุนในตลาดได้เนี่ยก็คือต้องมีทุนจดทะเบียนที่ตรงตามเกณฑ์กับที่ตลาดหลักทรัพย์เป็นผู้กำหนด แล้วก็ต้องมีเรื่องของมาตรฐานทางด้านบัญชี โดยบริษัทต่างๆเนี่ยต้องมีการทำยื่นงบการเงินย้อนหลังในรูปแบบกิจการที่มีส่วนได้ส่วนเสีย PAE เนี่ยจากเดิม 1 ปีเนี่ยต้องปรับเป็น 3 ปี ทีนี้เนี่ยด้วยความที่จากเดิม 1 ปีแล้วจะปรับเป็น 3 ปีเนี่ย3ปีเนี่ยเขาจะเริ่มใช้เกณฑ์นี้ในปี 2567 นะครับแปลว่าปัจจุบันคุณใช้งบการเงินย้อนหลัง 1 ปีได้อยู่เนี่ยมันจึงทำให้บรรดาบริษัทต่างๆรีบแห่กันเข้ามาระดมทุนเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยไปรอถึงปี 2567 คุณต้องทำงบเนี่ยฮะถึง 3 ปีด้วยกันแล้วเงื่อนไขของงบการเงินแน่นอนว่าก็ต้องมีกำไรสุทธิต่อเนื่องว่ากันไปให้ตรงตามเกณฑ์ของกลต.นะครับการจัดทำงบ 1 ปีเมื่อเทียบกับ 3 ปี 1 ปีย่อมง่ายกว่าเราถึงได้เห็นว่าช่วงปี 2565 แล้วก็ปี 2566 เนี่ยจะเป็นช่วงที่มีการออกหุ้น IPO เนี่ยกันเยอะๆมากมายหลายๆบริษัทก็เข้ามาระดมทุนในตลาดหุ้นไทย ปกติแล้วนะครับตามสถิติเดิมเนี่ยการเล่นหุ้น IPO นะครับเราเข้าไปจองซื้อในราคาจองมักจะสามารถทำกำไรได้ในวันที่ซื้อขายวันแรกเรียกได้ว่าร้อยเกือบร้อยทั้งร้อยแล้วกันไม่ค่อยพลาดมักจะได้กำไรจะกำไรมากกำไรน้อยอันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่ปัจจุบันดูเหมือนว่าความน่าสนใจในตรงนี้มันเริ่มน้อยลง 1. สภาพคล่องของตลาดไม่เอื้ออำนวยนะครับ IPO จะรุ่งได้ก็ต่อเมื่อสภาพคล่องของตลาดต้องดีมีมูลค่าการซื้อขายต่อวันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ก็เท่ากับว่ามันมีกระแสเงินนะที่พร้อมลงทุนกับหุ้นใหม่ๆแต่ปัจจุบันตลาดหุ้นไทยไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับตลาดหุ้นไทยมีสภาพคล่องที่น้อยลงมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันในปี 2566 เนี่ยเหลือเพียงแค่วันละ 4-5 หมื่นล้านน้อยลงจากปี 2565 ถึง 50% ด้วยกันและยิ่งน้อยลงเข้าไปกันใหญ่เมื่อเทียบกับปี 2564 สภาพคล่องที่น้อยลงแบบนี้ทำให้เม็ดเงินเนี่ยมันไม่สามารถกระจายไปยังหุ้นต่างๆได้มากเพียงพอหุ้น IPO ที่เข้ามาใหม่ๆในยุคปัจจุบันเนี่ยจึงค่อนข้างซบเซาได้ง่ายอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องมาระวังด้วยว่าเงื่อนไขสำคัญที่ทำให้ IPO มันน่าสนใจเนี่ยก็ตรงที่ว่าตลาดต้องเอื้ออำนวยด้วยสภาพของตลาดต้องมีสภาพคล่องที่มากเพียงพอต่อมานะครับ IPO นั้นเนี่ยจะน่าสนใจเราต้องดูที่โมเดลธุรกิจของตัวกิจการถ้าเป็นโมเดลธุรกิจที่เรารู้สึกว่าเป็นธุรกิจแบบใหม่เข้ามาแล้วมันเป็น new business มันมีโอกาสการเติบโตได้นะครับเข้ามาแล้วเมื่อระดมทุนแล้วจะสามารถขยายกิจการมีส่วนแบ่งการตลาดได้มากขึ้นเช่นปัจจุบันเนี่ยที่นิยมกันนะครับอาจจะเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางเป็นโรงพยาบาลที่เน้นศัลยกรรมนะหน้าตาเอาความเสริมความสวยความงามอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะฮอตฮิตได้นะครับหรือเป็นเน้นไปที่พวกโรงเรียนเอกชนโรงเรียนนานาชาตินะครับก็เข้ามาลงทุนแล้วก็ประสบความสำเร็จราคาหุ้นก็ดูน่าสนใจแล้วก็ปรับเพิ่มขึ้นไปได้นะครับหรือขายสินค้าอะไรก็ตามที่เป็นสินค้าในรูปแบบแบบใหม่สินค้าแล้วก็บริการในรูปแบบใหม่ business model ที่เรารู้สึกว่าเขาจะสามารถที่จะกวาดเรื่องของส่วนแบ่งการตลาดได้มากขึ้นเนี่ยกลุ่ม IPO ให้พวกนี้ก็ดูน่าสนใจเพราะมันมีโอกาสที่จะขยับปรับเพิ่มขึ้นได้อันนี้อันที่2นะครับก็คือโมเดลธุรกิจต้องดีอันที่3เลยก็คือขนาดในการระดมทุนถ้าเป็นกิจการที่ใหญ่มาแต่แรกอยู่แล้วเช่นกิจการนะฮะอาหารแปรรูปนะฮะอาหารสัตว์อาหารแปรรูปเป็นพวกเนื้อสัตว์เนี่ยนะครับอย่างเช่นเบทาโกนะกิจการที่ใหญ่มากๆแล้วเข้ามาระดมทุนเนี่ยมักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเพราะว่าหุ้นเนี่ยได้กระจายไปอยู่ในมือของนักลงทุนเนี่ยเป็นส่วนใหญ่แล้วนะเมื่อเข้ามาซื้อขายปุ๊บเนี่ยมันก็จะหาคนมาซื้อต่อยากเพราะทุกคนมีหุ้นอยู่ในมือแล้วทุกคนมีแต่จะรอขายอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นความใหญ่ของกิจการลักษณะของธุรกิจของกิจการที่มันเป็นลักษณะแบบดั้งเดิมเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้รุ่งเท่าไหร่ยกตัวอย่างเช่นนะฮะหุ้น IPO ใน2 ปีปี 2565 กับ 2566 ที่ไม่รุ่งเลยก็คือเบทาโกหรือแม้กระทั่งตัว TLI อย่างนี้เป็นต้นสุดท้ายแล้วนะครับอีกอันนึงที่จะต้องเป็นตัวที่ทำให้เรารู้ว่า IPO น่าสนใจไม่น่าสนใจก็อยู่ที่ที่ปรึกษาทางด้านการเงินหรือตัวแทนในการจัดจำหน่ายหรือคนที่จะเป็นแกนนำในการจัดจำหน่ายที่ปรึกษาทางด้านการเงินเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ IB ของบริษัทหลักทรัพย์ไหนที่มีสถิติในการที่เป็นที่ปรึกษาแล้วนำบริษัทนั้นมาออกหุ้นแล้วก็สามารถประสบความสำเร็จหุ้นมีการปรับเพิ่มขึ้นได้ในวันแรกของการซื้อขายแล้วก็ยังปรับเพิ่มขึ้นได้ต่อเนื่องเนี่ยอันเนี้ยนะเราก็ต้องไปศึกษาประวัติของบรรดาพวก lead underwriter ต่างๆตัวแทนในการจัดจำหน่ายซึ่งมันก็มีกันอยู่ไม่กี่เจ้าและก็ที่ประสบความสำเร็จนะแล้วก็มีอีกบางเจ้าที่ก็เป็นซ้ำๆซากๆเขาก็จะมีการเอาหุ้นเข้ามาแล้วก็หุ้นแป๊กก็เยอะนะครับซึ่งเราก็สามารถไปติดตามดูได้ในประวัติพวกนี้นี่คือลักษณะของ IPO ถ้าเราจะสนใจเนี่ยก็จะเจาะไปที่ประเด็นเด่นต่างๆอย่างไรก็ตามนะครับปัจจุบันเมื่อกี้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องในอดีตนะฮะปัจจุบันเนี่ยมันมีความน่ากลัวอยู่ตรงที่ว่ามีการระดมทุนเข้ามากิจการต่างๆเข้ามาระดมทุนในตลาดเนี่ยเป็นจำนวนมากเนื่องจากว่าจะมีการปรับเกณฑ์มาตรฐานทางด้านบัญชีกลายเป็นว่าเข้ามาในตลาดหุ้นไทยในภาวะปัจจุบันที่มูลค่าการซื้อขายไม่เอื้ออำนวยเนี่ยเราได้เห็นแล้วว่า IPO ตอนนี้นะครับจำนวนบริษัทที่เข้ามาระดมทุนใหม่ๆในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเกินกว่าครึ่งหนึ่งในตอนนี้ก็คือราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยต่ำกว่าราคาเปิดของวันซื้อขายวันแรกค่อนข้างหนักหุ้นหลายๆตัวเนี่ยนะครับ มีราคาปัจจุบันเนี่ยต่ำกว่าราคาเปิดกว่า 30-50% มันกำลังสะท้อนว่ากิจการหลายๆกิจการเข้ามาในตลาดหุ้นไทยแล้วไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวัง และก็ซบเซาทันทีนั่นหมายความว่าเข้ามาระดมทุนแล้วก็เลิกนะได้เงินแล้วแล้วก็จากไปตีหัวเข้าบ้านอย่างนี้เป็นต้นในฐานะที่ทุกคนเป็นนักลงทุนต้องมาระมัดระวังนะครับการเก็งกำไรกับหุ้น IPO เนี่ยเราเน้นเอาราคาจองแล้วก็ขายที่ราคาเปิดในวันซื้อขายวันแรกเนี่ยอันเนี้ยโอกาสได้กำไรสูงแต่การที่เราจะเข้าไปลงทุนต่อนะฮะหลังจากที่เข้ามาซื้อขายในวันแรกแล้วเนี่ยต้องคิดให้ดีๆนะเพราะว่าหลายๆกิจการเนี่ยเข้ามาแล้วเพื่อจากไปสถิติได้สะท้อนออกมาให้เห็นอยู่แล้วนะครับว่าใน 2-3 ปีที่ผ่านมามีจำนวนบริษัทเกินกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับที่ทุกวันนี้ยังให้ผลตอบแทนติดลบเมื่อเทียบกับตอนราคาเปิดแล้วหุ้นหลายๆตัวตอนนี้มีราคาต่ำกว่าตอนราคาจองด้วยซ้ำไปเป็นอันตรายเรื่องหนึ่งนะครับที่จะทำให้นักลงทุนที่หลงเข้าไปซื้อขายในวันแรกเนี่ยอาจจะได้รับความเสียหายจากการลงทุนได้ต้องระมัดระวังไว้ด้วยครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเราจะเลือก IPO ได้เนี่ยคุณต้องพิจารณาให้ดีในหลายๆเรื่อง 1 บรรยากาศการซื้อขายของตลาดต้องเอื้ออำนวยอย่างที่2นะครับ business model นะครับโมเดลทางธุรกิจต้องดูน่าสนใจจริงๆนะครับว่าธุรกิจนี้เนี่ยมันสามารถที่จะมาครอง market share ได้มากขึ้นมีการเติบโตได้ดีไหมถ้าเป็นธุรกิจดั้งเดิมเขาใหญ่อยู่แล้วแล้วเขาแค่ต้องการมาระดมทุนเพิ่มเนี่ยอันนี้อันตรายมากเพราะว่ามันจะขึ้นยากมากซึ่งมันก็จะไปตรงกับข้อ3ว่าคุณต้องดูที่ขนาดของการระดมทุนถ้ามีจำนวนหุ้นที่มีการระดมทุนแล้วก็แจกจ่ายให้กับนักลงทุนโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันยากที่จะมีการขึ้นต่อเนื่องได้นะครับเพราะทุกคนมีหุ้นแล้วใครจะเข้ามาซื้อต่อสุดท้ายเลยเนี่ย lead underwriter นะครับหรือที่ปรึกษาทางด้านการเงินผู้แทนจัดจำหน่ายเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญ โดยปกติแล้วเนี่ยผู้แทนจัดจำหน่ายที่มีสถิติที่ค่อนข้างดีเอาหุ้นเข้ามาในตลาดแล้วให้ผลตอบแทนที่ดีในวันแรกแล้วก็ขึ้นได้ต่อเนื่องเนี่ยเขาก็มักจะเป็นอย่างนี้กับหุ้นทุกตัวในทางตรงกันข้ามนะฮะบรรดาบริษัทหลักทรัพย์นะฮะหรือ lead underwriter ที่เอาหุ้นเข้ามาแล้วแป๊กเอาหุ้นใหญ่เข้ามานะครับแล้วก็เข้ามาเสร็จปุ๊บราคาซื้อขายวันแรกต่ำกว่าราคาจองอีกแล้วราคาพอผ่านไปเดือน2เดือนแล้วยิ่งแย่ลงไปอีกเนี่ย เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นอยู่เหมือนเดิมนั่นเป็นเพราะว่าอะไรก็เป็นเพราะว่า lead underwriter หลายคนเนี่ยเวลา ไปเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ไปให้กับบรรดากิจการต่างๆดังนั้นเนี่ยเขาแคร์กิจการมากกว่าแคร์นักลงทุน เขาก็ทำราคา IPO ที่สูงมากๆจนแทบจะไม่เหลือ upside ให้กับนักลงทุนที่จะได้เก็งกำไรหรือลงทุนเพื่อระยะยาวเลยนะมันจะไม่ได้เหมือน Lead Underwriter บางเจ้าหรือ FA บางเจ้าที่ให้ราคา IPO ต่ำลงมาหน่อยนะเพื่อที่นักลงทุนได้เข้ามาซื้อแล้วจะได้มีพื้นที่ในการทำกำไรหลายๆบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยนะฮะเขาก็อาจจะให้พบกันครึ่งทางระหว่างตัวเจ้าของกิจการแล้วก็นักลงทุนแต่หลายๆบริษัทหลักทรัพย์ก็แคร์กิจการมากกว่านักลงทุนเราก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ